สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่Kampoo Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำแพ็กเกจสกุชชี่กันนะคะ อย่างที่ต้นคลิปเป็นตัวอย่างนะ เราก็จะต้องมีถุงซิปนะคะ แล้วก็อันดับแรกเนี่ยเราจะมาดูถุงซิปกันก่อนเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ประมาณไหนค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ พอได้ขนาดซิปที่ต้องการแล้วเราก็จะมาร่างกันเลยนะคะ นี่นะ ใช้ปากการ่างเสร็จนะคะ เราก็จะมาใช้สีอะคริลิกนะคะ ผสมกับกาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็นำมาทาบนรูปหัวใจที่เราวาดไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ ให้มันเห็นเป็นโชว์ตัวสกุชชี่ด้วยนะคะ ก็จะทำอย่างนี้แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะทาไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เราก็รอให้มันแห้งกันเลยค่ะ let's go ค่ะ เมื่อมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือตัดตรงหัวซิปออกไปแล้วนะ นี่ค่ะ ก็ใส่กระดาษไว้ข้างในนะคะ แต่ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่บางคนเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการตกแต่งกันนะคะ ก้ามปูจะตกแต่งเริ่มจากสีเนี่ยน้ำเงินเข้มนะคะ สีมันเป็นน้ำเงินเข้มนะ โอเค แล้วพอเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งขั้นต่อไปกันได้เลยนะคะ ก้ามปูก็จะเอาสีแดงมาวาดเป็น BTS นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งนี้เล็กน้อยนะคะ เป็นขอบๆอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาทำรูปหัวใจกันตรงนี้นะคะ ให้เป็นแบบตัวอย่างสกุชชี่ที่อยู่ข้างในอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรูปเดียวกันนะคะ พยายามหาสีที่ใกล้เคียงเอานะ โอเค ก็เขียนว่า BTS แล้วก็อันนี้ข้ามมาขั้นตอนนี้เลยนะคะ ก็เขียนไปนะคะ จิมมิน เขียนแบบพวกที่อยู่ใน BTS ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเกาหลีนะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็ตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้ละค่ะ เสร็จสมบูรณ์ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย